สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านาง Supatcha Rodjanaworarat ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนวัดระบอบไผ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 1 ขอนำเสนอแบบรายงานผลการปฏิบัติงาน เพื่อประกอบการพิจารณาขั้นเงินเดือน ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานสอน ครั้งที่ 2 1 เมษายน 2564 ถึง 30 กันยายน 2564 ดังนี้ ด้านการสอน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด 2019 ทำให้ทางโรงเรียนไม่สามารถเปิดเรียนในระบบออนไซต์ได้ ข้าพเจ้าครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ซึ่งแบ่งออกเป็น2หมวด คือ หมวดหลักภาษา และหมวดวรรณคดี ข้าพเจ้าจึงได้จัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์ โดยเรียนผ่านระบบ Google Meet ซึ่งทำการสอนทุกวันจันทร์ เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา และในช่วงบ่ายจะเป็นการเรียนแบบบูรณาการ 8 กลุ่มสาระ เช่น การปลูกผักบุ้งในขวด การทำน้ำกระชาย และการเรียนการสอนหลักสูตรพฤกษศาสตร์ ซึ่งเรียนตลอดทั้งเทอม ด้านผู้เรียน ได้จัดกิจกรรมการเรียนโดยใช้รูปแบบออนไลน์ แบบ Google Meet โดยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เข้าเรียนเวลา 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 เข้าเรียน 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เข้าเรียน 11 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา โดยสัปดาห์ที่ 1 จะเรียนหลักภาษา สัปดาห์ต่อไปจะเรียนวรรณคดี สลับกันไปในแต่ละสัปดาห์ เน้นวิธีการปฏิบัติและมีความหลากหลาย ซึ่งสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ในแผนการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โดยใช้สื่อประกอบการเรียนคือ ใช้เอกสารประกอบการเรียนควบคู่กับวิดีโอ YouTube พร้อมทั้งมอบหมายงานให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด หรือใบงาน แล้วนำส่งผ่านทางไลน์ประจำห้องเรียน หรือไลน์ส่วนตัวครู สรุป ด้านการจัดการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ในช่วงโควิด 2019 นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหา และกิจกรรมที่ได้เรียนรู้ นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้ที่แปลกใหม่ และพร้อมยอมรับการเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ และสื่อที่ใช้ หนังสือเรียน วิดีโอ YouTube ปัญหาและอุปสรรคในการจัดการเรียนการสอน นักเรียนบางคนมีปัญหาเรื่องการขาดอุปกรณ์ด้านเทคโนโลยีที่ใช้ในการเรียนออนไลน์ งานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ครูเวรประจำวันอังคาร ครูเวรขายอาหารทุกวันพุธ ครูประจำชั้นระดับมัธยมศึกษาปีที่ 2/2 และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย เช่น โครงการต่างๆ ด้านการพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้อบรมออนไลน์จากสถาบันต่างๆ และจากของสพฐ.ของสพป.ปราจีนบุรีเขต 1 อีกทั้งข้าพเจ้าได้จัดทำกิจกรรมวันภาษาไทยผ่าน Google Form โดยมีผู้ที่เข้าร่วมทำกิจกรรมให้ผ่าน 70% จะได้รับเกียรติบัตร ข้าพเจ้าขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ